โอเคต้องขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะวันนี้ก็มาอยู่ในช่องคัตราลาโลบลอลาซีอีกแล้วนะคะ วันนี้มีแขกรับเชิญที่ชื่อว่า ชื่ออะไรครับ
ดีโดค่ะ
เขียนว่า D E D O นะครับ
D E E D O
ก็ถูกแล้วนี่ไงเออมาผมจะมาโชว์
เออใช่
obby นะเออ
ไม่ดีไม่ดี
นี่โดดโชว์ obby ไปเลยโชว์ obby ไปให้คนรู้ว่าผมตึง ตึง ตึง ตึงชนะนะเว้ยเฮ้ย
พูดจริงใช่ไหมครับ
ล็อกหลบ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 เฮ้ย
เรื่องเรื่องกิกกี้ทำไม
ไปดู อะไรมาไหม
ที่เอเอคืออะไรวะ
Watermelon มานะครับ โคตรกากไปเถอะครับวันนี้นะครับผมก็
คุยกับ F0 อะ
ใครให้อะไรจังเยอะจังเลยเนี่ย
คุยกับอะไร F0 ไม่รับไม่รู้ไปไปตีได้ไหมไปตีไปตีนั่นน่ะไอ
อีกอย่างมานี่มานี่มานี่
ไอเซิร์ฟทะเลทรายอพอลโลอะ
โอ้จังอุตส่าห์เต้นแล้วมายืนตรงนี้ก่อนที่จะเปิดคลิป
ไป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 
อ่า ให้น้องเปิดคลิปก่อน
ไหนไอ้รูปไอ้อ๋อไอ้เป็นภัยแอนตาร์กติกานะ
มามามา เออพี่ก้าขอขอขอถามหน่อยได้ไหมว่า
ไม่ไม่อยากรู้ว่าตอนที่เราโดนแบนพูดว่าพูดว่าอะไรวะเอ้าโดนแบนนี้ปะ
ว่าไอไอตรงพึ่งอ่ะมันคืออะไร
ก็อีเวนต์ไง
มันทำอะไรได้
แล้วก็เอ้าโดนแบนเหรอเนี่ยอย่างเงี้ย
ก็มันจะ
แล้วดูไหนอะ
ช่วยให้คือจะได้พึ่งน้ำยาง
เอาว่ารอบนี้เกินมามาขาวจั๊วเลยมันหล่ออย่างเงี้ยรอบเนี้ย
แบบอัดเปิดยัง
ต้องเรียนบากีเลย
เปิดยัง
โอเคไป
วันนี้ก็จะพูดกับน้องอย่างนี้นะผมว่าเอาเขาเอามาเอาข้าวโพดมาให้ดูสวนพี่ซะก่อนน้อง
หืม
เอ้ยเอออย่างกาก
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับช่องเราอีกแล้ว
อืมบากี
ดีโดนั่นเองนะคะ ก็วันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะคะ
ไม่ก็ส่งมาไปเถอะ
ชื่อว่า
คาสตาโรบอทซีนั่นเองนะครับ
เอ้าเลเวลเหลือหนึ่ง
อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับ เขียนว่า C U S T A แล้วก็เป็นวรรค
เพื่อสิ่งเพื่อสิ่งนี้นะ
R O B O T เป็นวรรค C นะครับจบ
บ้า
ตามนั้นค่ะ ก็วันนี้จะมาเล่นปลูกสวนคำเล่าลือแล้วก็แมปกระแสดังนะคะ
อ้าวเวลกลับไปศูนย์เลย
อ่า แล้วก็มีคนขอมาก็เดี๋ยวจะ
เอ้า
เออ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวก็เราจะไปเล่นกันนะคะ
เอ้า
โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย
โอเค น้องคนนี้เขาต้องการอะไรครับ
บางกี้
น้องอะไรนะเนี่ย เอ้ยนา นาดาน <laughs> อะไรอะ
มันมีคนให้ด้วยนะคะ อ่า คือ FC ให้เยอะมากแต่ว่าเอาไปขายหมดแล้ว นี่อันนี้มี mango อันนี้น่าจะเป็นส้มนะคะ
คน
อันนี้เป็นเอ่อดอกไม้สวยนะคะ อันนี้สับปะรด อ่า อันนี้ของเหลือทิ้งแล้วเอามาให้วะเนี่ยอ่ะแกล้งแกล้งแกล้งขอโทษ
ไม่เซตไม่เซตพีพีอะไรวะ
มีต้นไผ่นะคะ อ่า เดี๋ยวเราเอาไปขายกันก่อน
อยากรู้ว่าใครเล่นอ่ะ
วันนี้เขาจะมาเกียนน้องกันนะครับ
โอ้โหเข้ามาเห็นหมิ่นแรงศูนย์จาก F0
นี่ผู้เล่น ผู้เล่น
โอเคอาหารทั้งหมดนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะคะอ่า
เออมันจังมันมีสูตรโกง
แรงกระจอก
โอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ดหมื่นมั้งคะ
ไอ้ยังมันมีสูตรโกงอยู่นั้นก็คือจะทำให้ต้นไม้เนี่ยโตเป็นแบบแบบต้นใหญ่ยักษ์ๆแบบแบบแบบเท่าบ้านอะไรเงี้ยอยากทำไหม
ไม่แต่ทำไม EP มันถึงไม่ขึ้นช้าขนาดนี้วะ
ไม่อยากทำ
ลองทำก่อน
พี่เอาดอกกุหลาบไหมคะ ได้ค่ะเอามาให้หมดเลยเพราะว่าพี่ต้องการนะคะ ต้องการทุกอย่าง ได้ค่ะ
ก็คนแย่
ดุนอะไรคือการเชิญที่ไม่สร้างปาร์ตี้วะดุน
ทุกคนต้องดูนะคะ ตรงข้างๆ
โอ้โห
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ อ่าตรงข้างๆนี้เลยนะคะ จะเห็นว่าพี่เอาดอกกุหลาบไหมคะ เออให้พี่ค่ะเห็นไหมเขาให้กันนะคะ
สร้างแล้วสร้างแล้วสร้างแล้ว
แอปเซเรน
โอเคครับ ก็นี่คือการรีดไถ FC ตัวเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ใช่ไหม
เออเปิดร้านมันนานจังเลย
ไม่ไม่ได้รีบถ่าย FC
จังตามมานี่จังตามให้มานี่ตามให้มานี่ไหนสวนจังนี่นี่
ลาขอได้ไหม FC คนนี้บอกนะคะ
เห็นเห็นต้นนี้ไหมจังต้นแอปเปิลนะเห็น
ไปเลยวุ้ยไปเลยวุ้ย
เห็นไอ้เทอมที่แล้วไหม
พี่เราไม่ทำอะไรก็ไม่รู้นะคะอ่ะ
ไม่
ที่
เห็น
ดูต้อง access ตัว
จะทำให้ต้นแอปเปิลมันใหญ่จังเอากดที่พวกกดที่พวก
S ตัว S ตัว S
ขั้วไหนอะ
ว่าที่มันเป็นอย่างเงี้ยที่ถืออะ
มันจังไม่มี อ๋อ อันเนี้ยเหรออ่ะกดที่ครัวละ
เอ้ยลืมเอ้ยลืม
กดที่กดที่ต้นแอปเปิลครับ
ฉันรู้นะจ๊ะว่ามันจะเอาออก
ไม่ใช่ไม่ใช่
จังรู้เพื่อนผู้ชมท่านผู้ชมอย่าไปเชื่อคนนี้นะคะทุกคนเขาเป็นคน
กำกำเกะ
อะมามามา
ที่ชอบโกหกคนนะคะ
อะมาดูมาดูสวนพี่ดูสวนพี่
มันมันแปะแปะแปะตัวเลย
เขาเป็นคนชอบโกหกคนนะคะ
เฮ้ยทำได้จริงทำได้จริงทำได้จริงจัง
เขาเป็นคนที่โกงนะคะ
ดูต้นแก้วมังกรพี่ดิ มันใหญ่ขึ้นเยอะ มาดูมาดู
มันใหญ่ขึ้นเยอะโอ
ไหมเนี่ยไหม้เห็นไหมจังทำใช้ได้ลองดู ลองดูลองดู ลองดูเร็ว
จังรู้
โอ้ยคนไม่มันเลย มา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 
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ โอ้กุหลาบสวยมากเลยอ่ะเขามีแต่ผลดีๆกันนะคะทุกคน
น้องกุหลาบสวยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเกียนน้องครับ ก็คือเราจะขโมยผลทุกผลของน้องนะครับ
แปดหมื่นขึ้นรถไฟตรงไปที่เม็กซิโก เออ เพลงนี้แหละแต่ว่า อย่าไปร้องเพลง Thanks for watching นะคะ ต้องร้องเพลงดีโดนะคะแปดหมื่นเมตร นั่งรถไฟตรงไปที่เม็กซิโกจะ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 ทำพวกหิวโซ
อย่าอย่าทำจะทำอะไร ขโมยผมเหรอ
ทางกินเลือดทางกินทางพวกประตูตูตูแต่วันนี้ผมรู้เลยว่าจุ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 ผมคือ werewolf ใส่เสื้อดีโด werewolf werewolf โอ้ไม่ก็ซื้อดอกไม้มาเอ้ยไม่ใช่ดอกไม้สิอะไรวะกดซื้อไปก่อน
รุดไปไปตีดิ
เฮ้ยมาสเตอร์สปริงเกอร์ขายมาสเตอร์สปริงเกอร์ขาย
เอาละทากาเยนปะทะอาโป
ไม่มีใครเชื่อเลย
แป๊บนึงนะคะ
เฮ้ยหมาของคน ครับ
โอ้โห
บริบริบริ
งานดอกไม้
นี่ผมก็จะมาคน
โอ้ โอ้ไม่ดีซื้อมาทำไมวะเนี่ย
damage เบาที่สุดในโลกอะ
ซื้อมาทำไมวะเดี๋ยวคนขโมยยังไงก็รีบซื้อมาก่อนอะ
เออแล้วมันไม่ติดพึ่งเลย
อะ
เฮ้ยเฮ้ยผลผมผมมันไม่ทำไมมัน
อยาก
ซี
ไม่ติดอะ
จะรู้ว่าดอกไม้สีเหลืองมันขายได้เท่าไหร่ค่ะ
ซ่า
ก็ เดี๋ยวเราจะไปลองขายกันนะคะ
อากาเย็น
เสียงเราอาจจะดังหน่อยนะคะทุกคน
ไหน ผลไม้สีเหลืองไหนผลไม้สีเหลืองผลไม้
ไม่ใช่ผลไม้สีเหลืองดอกไม้อันนี้
โอ้โหเท่อะไอแก๊งเตอร์บัตเตอร์อะ
อะลองขายดูนะคะ
ไหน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  FC ผมจะลองรีดถ่าย
อพอลโลสแตน
FC ดูนะครับ
ดูนะคะว่ามันเท่าไหร่อาจจะอากาศนะคะเพราะพี่เราบอกว่าถูกเจ็ดพันโอ้ก็พอได้อยู่นะ มันก็สวยดี อะ อันนี้อะไรนี้
เอ่อขอรีดถ่าย FC บ้างครับ
อ๋อไม่ใช่เจ็ดพันสี่รวมมันอื่นด้วยใช่ไหมอันนี้คืออะไรอะ
มันก็มีนี่ด้วยนะเนี่ยฮะงอ
เราสามารถเก็บตรงนี้ได้เราอัปเดตอัน
damage มันสูงเป็นแบบ damage
กอลิ
นี้มานาน
ของอพอล
สปิงเกอร์คุณฮอกแคมาสาย
มากเลยอะมันสามารถเก็บทีเดียวเหมือนในคอมได้อะค่ะ เราอัปเดตอันนี้แบบมานานมากเลยค่ะทุกคน
วาย
เฮ้ยมันจังเฮ้ยเนี่ยเห็นไหม FC เห็นไหม FC เขาทำตามแล้วมาได้เนี่ยเห็นไหม FC เขาทำตามแล้วมันได้เนี่ยเห็นไหม
ทุกคนขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนเราอาจจะพอจะอ่อนนะคะ ก็ตอนนี้พี่เราก็ถ่ายคลิปอยู่นะคะ เราก็ถ่ายอยู่ อ่า
นี่คือเสียงรบกวนขั้นสูงสุด
โอเคเราก็ถ่ายถ่ายพร้อมกันเลยนะคะ โอเคขอโทษค่ะทุกคน
เฮ้ย ถั่วขายจังถั่วขาย
ชัวร์ค่ะเย้
ปล่อยมันเลยพี่ปล่อยมันตายไปเลย
ผมเนี่ย จะต่อยหน้าน้องนะครับ เพราะว่าน้อง
ขอโทษทุกคน
ใครรำคาญกดหนึ่งนะครับ ผมอะกำหมัดรอครับ จะโดนเดี๋ยวจะโดน
อืม
โอ้ยขายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่โกนิดหน่อยก็หายไปแล้วรอยเนี่ย
โอ้ my god ทุกคนมะเขือเทศแช่แข็งไปดูกันนะคะว่ามันจะเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวค่อยวันหลังนะ
กากครับ
อะลองดูนะคะ อะไม่ไม่ได้เก็บ
โอเค วันนี้คอนเทนต์นี่คือ นี่นะครับ
โอ้เยอะมากเลย
ต้นมะม่วงที่ติด อือหื
โอ้ยแรง
อะ
อ
เกิน
แป๊บหนึ่งนะคะ
ดิสโก้ มาเลย
อันนี้คือขายดีแล้วใช่ปะ
มาดู ราคาจะเท่าไหร่กันเชียว
สองร้อยโอ้โห ถูกมากเลยทุกคนอะ
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โห ตอนนี้ ไม่โหเกินพันล้านอะเอ้ยไม่เกินร้อยเอ้ยเกินร้อยล้านชัวร์อันเนี้ย
ดูนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนถ้าปกตินะคะดูกันนะคะว่าปกติเท่าไหร่
ถ้าไม่เกิดแล้วผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ โอ้ยไม่ให้ดอกดีดง
กูบอกจริงนะมันช้านานเกินไปเว้ย
ปกติ 29 นะคะก็ถือว่าเพิ่มราคามาเยอะอยู่นะคะ
เท่าไหร่ครับสิบล้าน อันนี้ครับสิบล้านนะครับสิบล้านนะครับแต่ก็กากอยู่ดีนะครับ ขายขายไปเถอะครับเด็กดีดงจะกากมากเลยนะครับผมก็
ที่หนึ่งเมื่อก่อนอยู่มากคนละล้านเลย
เฮ้ยพี่ขอหน่อยน้อง โอ้ไม่คนไม่ให้พี่โอ้
เฮ้ยมีมีการแล้วทำอะไรก็ได้เหรอวะ
ให้แต่ดีดองอะทุกคน FC ดีดองอะนะไม่ใช่ FC ผมในคลิปนี้ผมพูดแต่กับตัวเองนะครับทุกคนเพราะว่ามันไม่มีใครมาดูหรอกครับ
เรามารีวิวส่วน FC ก่อนของทุกคนกันค่ะ ไม่ใช่แค่ FC นะคะจะรีวิวทุกคนที่อยู่ในเซิร์ฟนี้ยกเว้นส่วนตัวเองเอ้ยยกเออรีวิวด้วย
ไอหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยแมนมันไปละ
โอเคค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นต้นแอปเปิลนะคะวางสวยมากไม่เหมือนเรานะคะ
เฮ้ยทุกคนดูดูดิ
โคตรเละอะอย่างต่อ
มันจืด
เฮ้ยดูไอ้จังดูนี่
มานะคะก็จะเป็น
Grow a Garden obby Grow a Garden obby Grow a Garden obby
เฮ้ย ใครวางอะ
มา
FC จังเหรอ
ไม่รู้ผมมาลองทดสอบให้ FC เขาเห็นนะครับว่าเฮ้ยพี่คนนี้เขามาทดสอบนะครับ
โอเคไป ก็อันนี้ก็เป็นต้นแอปเปิลนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสวนอะไรสักอย่างหนึ่งนะสวยมาก
โอ้ยขึ้นยังไงเนี่ยน้อง
คือเขาตกแต่งได้สวยนะคะอ่าสวยมาก
ทางให้ขึ้นยังไงใจเย็น
Grow a Garden เล่นพร้อมกันสองล้านคนนะคะทำให้ Roblox ล่มเลยนะคะ อะข่าวนี้เป็นข่าวที่ใหญ่นะคะ แป๊บเดียวนะคะ เก่า
สาม
Grow a Garden นะคะ แป๊บเดียว
ขึ้นยังไงก่อน
เอาตายช่วยด้วยตายช่วยหน่อย
นะคะ ประมาณเดือนหนึ่งเองค่ะทุกคน
ขึ้นยังไงก่อนน้อง
Grow a Garden อะทุกคน
โอ
มีคน้เล่นทั้งหมดไปแล้ว 2,000 ล้านแล้วก็ 4,000 ล้านแล้วค่ะทุกคนเร็วมาก
โอ้ แต่มันน้อง
เมื่อวานยัง 2,000 ล้านอยู่เลย
โอ้
วันนี้น่าจะ 4,000 ล้านแล้ว oh my god
เหม็นปากครับ
เอ้า
อันนี้ต้นมะม่วงนะคะแล้วก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้แล้วก็เป็นต้นมะพร้าวนะคะ
เอาหายไปไหน
ต้นมะพร้าวแล้วก็
จะมาช่วยคนอื่น
โอ้ยน้องก็
ข้าวโพด
แต่ว่ายน้ำไม่เป็น
ทำคนนี้เขาทำเก่งมากนะครับ
อ่าแล้วก็เป็นผึ้งนะคะ
ตายเบิร์ดตายเบิร์ด
แล้วก็มีอะไรอย่างไปกันต่อสวนต่อไปเดี๋ยวคลิปยาวนะคะ
โอ้คุณเกมเขาก็ทำ เกมปลูกสวนเอามาทำเป็น obby ก็โอ้โหตึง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 
ต่อมาจะเป็นสวนของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบ
จบแล้วนะครับไม่มันตึงเอ้ย
ตายเบิร์ดเลย
ไม่อะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นต้นกากะอุ้ยเอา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 มันเล็ดมาให้แม่มา
ไอเตอร์ทำไมไม่ไปโรงเรียน
มาอันนี้ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นต้นแอปเปิลมีอยู่ต้นเดียวคือกากมากเลยนะคะ คนเดียวในเซิร์ฟมีมะเขือเทศนะคะ
ผมไม่ไหวแล้ว
แล้วก็
เป็นไรฮะ เป็นไรคนดูเขาอาจจะรำคาญก็ได้นะคะ
พี่เราตบหัวเราแล้วค่ะทุกคน
นี่ค่ะไม่ได้ตบเขาเขาจิ้ม ผมแค่ดันครับ แต่เขาชอบใส่ความผมครับ โดนเลย
เฮ้ย
อย่าอยากพูดมากอีกได้ไหม
อย่า
อย่าพูดมากอีกได้ไหมฮะ
โอ้ยก็แบบ
อย่าพูด
จะพูดปกติอะ
ไม่ต้องพูดมากเหม็นนะครับ ก็เราก็ไม่ต้องสนใจเขาหรอกครับ
โอเค ก็อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ มะเขือเทศแล้วก็บลูเบอร์รี่ โอ้ my god เป็นเป็นบลูเบอร์รี่แบบทองนะคะ
โอเค
น่าจะ
มาดูส่วนผมกันดีกว่าครับ
หนึ่งร้อย Robux นะคะทุกคน
ก็ มาดูมาดูมา
เออจะอ้วน
หนึ่งร้อย
ดูนี่มาดูนี่มานี่นะครับ
oh my god
มาดูนี่กันนะครับ ก็คือจะเป็นต้นถั่วคุยอันนี้มันติดดีมากนะครับอันนี้อันนี้คือ
พี่เราบอกงานเราไม่ก็มาดูกันนะคะว่ามันจะขายได้เท่าไหร่นะคะ
มันติด โกติดฟอสเซตติดช็อกโอ้โห
บลูเบอร์รี่อันนี้สีทองมาดูกันนะคะว่ามันจะขายได้เท่าไหร่นะคะไปกันเลย
โคตรดี อันนี้ติดแค่ช็อกเปล่า อันนี้ติดแค่ช็อกอันนี้ติดเวฟกับติดช็อกอันนี้ก็ติดเวฟ
อะ
อะกด
เหมือนกัน
ลงมาเล่นเองอย่างนั้นเหรอ
กดอันที่สองนะคะทุกคน
อันนี้คือ อันนี้ก็จะเป็นต้นถั่วนะครับก็
สามร้อยโล สามร้อยบาท
มันก็จะติดหลายๆละอย่างนะทุกคน
โคตร
อันนี้ก็คือเป็น obby ของบ้านผมนะครับ บ้านเมื่อกี้เขามี obby บ้านผมก็ต้องมี obby นะ
โคตรแพงเลยค่ะ
บ้านผมก็ต้องมี obby นะทุกคน มาดูนะครับ นี่นะครับสามารถเล่นได้นะ
โคตรแพงเลยค่ะ
วิ่งช้าสู่โลก
ตอนนี้ก็จะมีเด็กพูดมากทุเรศอยู่คนหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่ไม่สนใจเขาหรอกนะครับ ก็เรามาฟังกันเองดีกว่านะครับ
มาดูกันนะคะว่า ไอ้เมื่อกี้นี้นะคะ มันเท่าไหร่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นอันที่เปล่าวะ
นี่อะไรผม จะอยากจะเดินไปขโมยของที่บ้านเขาอะ
ขอดูก่อนนะคะ raspberry blueberry
เขาพูดอะไรกากาของที่เขามีเขาก็กากาเขายังมาพูด
นี่ไงเรา
นี่นะคะมาดูกันนะคะว่าปกติมันเท่าไหร่นะคะอากดอันที่สองไปนะคะ
มาก ดีแต่ปากครับแต่สวนตัวเองอากาครับ
สองเอ้ยยี่สิบหก Robux เอ้ยใช่ดิยี่สิบหกบาทโคตรกากค่ะทุกคน
อืม กลางครับวันนี้ครับเขาไม่ไม่รู้นะครับว่า
เจ็ดพันเลยนะคะ รวมทั้งหมดที่เราไปขโมย
หมาเขาขุดแต่เขาขุดผลเห็ดอะไรมาให้เขานะครับ
อุ้ยเอามาเอามามาเอาเมล็ดถั่วมาให้แม่ลูกนี่อย่าเพิ่งเอามาปลูกก่อนไหมหรือว่า
ผมไม่ไหวแล้วนะครับ
เมล็ดถั่วทำอะไรได้อะ
ผมรำคาญที่สุดนะครับ
ต้องเอาไปขายอ๋อปลูกอ๋อเริ่มต้นปลูกใหม่ได้แบบ แบบเนี้ยค่ะทุกคนแบบ เอามาให้นะคะ เอามาให้แบบนี้แล้วก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะ ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเฉื่อยชานะคะ อ่า ไปดูกันนะคะว่าพี่เราจะมี
ขอ
Robux พอจะขโมยเราหรือเปล่านะคะ
ครับแล้ววันนี้ผมขอ
ตอนนั้นเห็นมี 22 Robux นะคะ
อนุญาตเติมนะครับ
ถ้าจะขโมยต้องมี 35 Robux นะคะ อุ๊ย อะไรส่องแสงตรงนี้น่ะ
โอ้โห โหดไงโหด
ไม่รู้แต่เก็บไปก่อนละกัน อะ ต้นมะพร้าวโอ้อาเงินอาเงินองุ่นก็
ซื้อเลยนะครับ
องุ่นก็อะ หยิบไปค่ะ แล้วก็มะพร้าวนะคะมะพร้าวเป็นสิ่งที่ทำยากมาก เดี๋ยวเราว่าเราจะไปซื้อโอ้เฟอร์นิเจอร์แพงซื้อไม่ได้
มะพร้าวอย่างกากอะทุกคน
อ่าแล้วก็เก็บไปเลยนะคะ อ่าอ่าอ่าโอเค เก็บไป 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 อ่า เก็บไปเรื่อยๆนะคะ พี่ปิมบอกว่าแบบนี้เป็นแบบชิวๆนะคะปิมปุงนะคะ
ครับ map ชิวๆแต่ว่า
ทุกคนแต่ว่าแบบนี้จะมีความหัวร้อนนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบที่แบบสามารถขโมยกันได้นะคะก็สมมุติถ้า
map นี้ มันเล่นแบบไม่ชิวนะเฮ้ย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  น้องจะเสียง
มันคือหวย
มาเล่นกับพี่นะคะ ก็จะต้องหัวเราะหน่อยนะคะ โอเค เก็บไปเลยนะคะ C C U R เก็บไปเลย C C U R
ครับตอนนี้เรามาดูส่วนของของห้องส่วนเราก็จะเป็นอย่างนี้
อุ๊ยอันนี้ต้นอะไรอะ ใช่ต้นเดียวกับอันนี้ไหมคะ
โคตรตึงอะต้น ต้นตึงโคตรตึงอะโคตรตึงอะเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งไปเก็บนะจุดๆอย่างตึงอย่างตึง
มันดูไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าผล
อย่างตึงอย่างตึงเก็บรัวๆครับ
เมล็ดนะคะ มันคล้ายๆกันนะคะเหมือนกันเลยแหละอาเต็มแล้วอะ
มา อันนี้คือของอีเวนต์นะไม่มีใครเอามาได้อีกแล้วนะครับ
ขายเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็สงสัยนะคะ โอ้สามหมื่นหรือเปล่าวะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรา
จอมมารบูลั่งพอ
อยากจะแบบไปอยู่ตรงสุดๆตรงนั้นนะคะ
นี่
อยากจะไปเกิดตรง อยากจะไปเกิดตรงเนี้ยค่ะทุกคนแต่ว่ามันไม่เยอะ
อืม ก็คือเขาอยากจะเกิดนะคะแต่เขาไม่รู้ว่าผมมีอันนี้นะครับก็คือผมมีของที่ดีมาก
อะ อันเนี้ยค่ะทุกคน เขาจะชอบแต่งตัวเป็นอันนี้แล้วก็เข้าไปนะคะ แล้วก็จะได้อ่าเราอยากได้มะม่วงยักษ์
โอเคนะครับ ถึงช่องดี
เราไม่มีมะม่วงยักษ์นะคะทุกคน
ถึงช่องดีดองเขาจะไม่มีนะ แต่ผมมีนะครับ เขาต้องมาติดตามช่องผมแน่ครับจริงผมก็ครับเขาแค่รับจากผมไปแต่เขาก็ไปติดตามช่องดีดองอยู่ดีนะครับผมช่องผมมันกากครับเอามากดอันนี้ดีกว่ามามาเก็บ
ม่วงม่วง
อื้อหือ
อุ้ยเมื่อกี้มีเมล็ดอะอุ้ยมันใครให้อะ
ฆ่าเลยพูดมากเหรอ
มะพร้าวอะ เราให้มะพร้าวเอามะม่วง
อะอยากได้มามุก
เราไม่มีมะม่วงเราขอโทษด้วย เอาของข้างๆโรบอทซีไปก่อน
ครับ ครับผมบอกนะครับว่าพี่มีนะเว้ยเฮ้ย ครับ
ยาของคนนี้เลยค่ะทุกคน
นี่เหมือนคนนึงอ่อนโปรเฟสฮีโร่เลย
พี่ม
มะม่วงยักษ์ของจริงค่ะทุกคนอู้ยักษ์มากเลยอะ
ี พี่มี พี่มี
ควรจบไหม ไม่ควร
ในไหนเขาบอกอยากได้เจอม่วงยักษ์ เอามาม่วงเคโทน
มันกินแล้ว
เจ้าหัวเจ้าหัว
อยากเลยจะเว้ย
นะครับ
อุ๊ยเมล็ดเมล็ดถั่วของแม่เมล็ดถั่วอย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะโอ้หนึ่งพันอุ้ยอุ้ยราคาแรงมากแต่มันเก็บยากนะ
ต่อตารอเต่า
มาเอาเมล็ดถั่วมาให้แม่ โอเค
อะไรครับ
นี่คือชายที่วิ่งช้าสุดในโลก
เมล็ดถั่วครับ
เมล็ดอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่ถั่วหรอกอะ
ใบนี้
เฮ้ยเขียนผิดเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเราไป เอ้ยลืมไปเลยต้องรีวิวต่อนะคะ อะสวนของคนนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อะสวนของเราก็รีวิวแล้ว อันนี้รีวิวยัง
E O T
ยังไม่ได้ขอไม่รีวิวแล้วกันลืม ที่บอกว่าจะรีวิว อันนี้ก็อารีวิวคร่าวๆนี้ก็ได้
ตาม
อันนี้มีแต่มะพร้าวนะคะถ้ารีวิวไปแล้ว
นะครับก็ ถ้าเขาติดตามเจ้าผมครับ
ก็ขออภัยแต่ว่าขอรีวิวก่อน
ผมก็จะให้เขาเลยนะครับ ในแบบของดีนะครับ
จิลลี่แบร์จิลลี่แบร์
อันนี้คืออะไรคะทุกคนป้ายอะไรแหละไอไอไอเอ้าอะอันนี้ก็จะเป็นแบบ
In U T in YouTube เอ้า
สวนที่มันมีแต่พวก มะม่วง เอ้ยมะพร้าวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบสวนกะของเรานะคะ
U
อันนี้ก็เป็นสวนที่เท่ดีนะคะ
YouTube
ของพี่เราเองก็เป็นสวนที่แบบส่องสว่างได้ดีมากนะ ถ้าไม่มีก็คงจะแบบ
Play ถ้าเขาติดตามผมก็จะให้เขา
เซิร์ฟของเราก็คงจะ
แถมถั่วยักษ์ของผมมาด้วยเลยนะครับ
เซิร์ฟของเราก็คงจะมืดนะคะ ถ้าไม่มีสวนคนนี้อันนี้เป็นสวนของพี่เรานะคะ
ช่องเหรอ
ก็สวนอันนี้มันมีไข่เยอะนะคะ
yes
อะแล้วก็มีแบบมีสีรุ้งอู้
yes
ยยุงกัดจะเป็นไข้เลือดออกแล้วยุงกัดเยอะมากค่ะ อะอันนี้สวนแบบเออก็พอได้นะคะ
แล้วก็
แต่ก็ดีกว่าเราอะค่ะแล้วก็กากว่า
YouTube เหมือนกันทุกคนผมเขียนไม่เป็นผมเขียนแต่เป็น U T
อันนี้เป็นสวนแบบพวกกระต่ายนะ มีกระต่ายเยอะ มากนะ
Y O U
อันนี้ก็จะ เป็นสวน
T O
obby นะคะอันนี้เหลืออีกอันนึงนะคะ
มีอะไร
ก็ยังไม่มีใครเข้ามานะคะ
โอ้ย skill มันไม่ค่อยแรงเลยอะ
ทุกคน
มีอะไร
ส่วนอันนี้เป็นสวน
ใหญ่
obby นะคะอ่า
มาก มี
นี่พี่เราบอกนะคะก็เดี๋ยวเราจะ
มีอะไรอะมีอะไรใหญ่มากดมีสวน
ลองขึ้นไปเล่นนะคะ อ่าเดี๋ยวเราต้องกระโดดขึ้นไปก่อนนะ
คืออะไรทุกคน
กระโดดอย่างนี้
เอาตรงนะ
อะเอาไปเอาไป
แล้วก็กระโดด
ติดตามยัง
ท่านี้ก็แรงอยู่เว้ย
เฮ้ยยากจริงค่ะทุกคนเฮ้ยก็ไม่ยากมากนะ
มา
มันก็ยากอยู่อะเออ ก็ยากอยู่ เอ้ย คนคนนี้สร้างสรรค์มากเลยอะทุกคน
ต่อเต่า
น่าเล่นนะ เออ obby obby เราเพิ่งมาเล่นนะคะ แต่ที่เราเล่นมานานแล้ว โอเค อุ้ยยากอะโอเคเอ้ย
อืมอืมใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ติดตามยังฮะ ติดตามยัง
แป๊บเดียวไปติดตามเขาแล้ว
แต่เขาติดตามผมผมก็มีคนเขามี subscriber ของผมอีกคนหนึ่งนะครับ ติดตามยังฮะไอ้หนุ่มคุณเลยครับ โทเนมนะครับ คุณได้ยินออกช่องผมนะครับ ถึงช่องผมจะคลิปนานหน่อยนะ ก็อดทนหน่อย อะไรอะไรคุณนี่เขาติดตามนะสงสัยเขาออกไปติดตามอยู่แน่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวว่าเขาจะหลอกผมแล้วเขาก็ไม่ติดฮะ เดี๋ยวคุณทอนเนม เดี๋ยวเขาออกไปเลย
ก็ออกมาติดตามพี่ตัง
ดูแล้วเขาออกเขาจะกลับมาหาผมยังไงเนี่ย
ว่าเขาเป็นเพื่อนกับดีจัง
อ๋อโอเคถ้าโอเคครับผมเขาติดตามให้ผม ก็ขอรับนี่นะครับ เป็น เอ่อ
โอเค ใช้การพยายาม
อะไรครับอะไรครับคุณ
สิบล้านปีนะคะอ่ะกว่าจะขึ้นมาได้
คุณยังไม่ติดตามผมเลย
เพราะความอยากขึ้น
อืมดื่มยานี่
ก็
นะคะ
เลย
จะได้อันนี้แล้วก็ต้นถั่วยักษ์ครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะก็คือ starter pack ของผู้เล่นใหม่นะครับ
F4 นะคะอ่ะกระโดดเลย อันนี้เหมือนเป็นควันอุ้ย สนุกนะสนุกอยู่เอออันนี้น่าจะเป็นเส้นชัย
เราจะแถม
อ้าวอะไร
อ่ะกระโดดกระโดดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตกเกือบตก
พวกสัตว์เลี้ยง อะไรให้นะครับ
ต้องไปช้าๆนะคะ อย่าเร็วอ่ากระโดด
วาย
กระโดด
เออ
อันนี้เสียงรบกวนนะคะ กระโดด กระโดด
เดี๋ยวจะให้ในภายหลังนะครับสัตว์เลี้ยง
เย้ชนะแล้วค่ะทุกคนก็ประมาณนี้
เดี๋ยวเขาไปรักชาโดเลยก่อนนะ
โอเค เดี๋ยวจะกระโดดนะคะ เป็นการจบนะคะ
โอเคเดี๋ยวรอเขามานะครับ
เป็นการจบ
ระหว่างนี้
ทากาเย็น
คลิปนี้นะคะ ทุกคนก็
ถ้าเขาตกมาอย่างฮา
ไปกันแล้ววู้คลิปนี้จบแล้ว
ยัง อือ
เย็นกระโดด
แล้วก็ดีขึ้นเยอะนะไม่มีเสียงเด็กน่ารำคาญแล้วนะครับคอคลิปเขาจบแล้ว <laughs> โอเคระหว่างรอแล้วก็ โอเคก็สำหรับถ้าเดี๋ยว อย่าลืมมารับนะผมพี่จะรออยู่ในคลิปนะน้อง ก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับหืมอะไร
โอ้จบพร้อมจังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
เออจบเลย
เดี๋ยวพี่จะแถมของให้อีกอย่างหนึ่งนะก็คือเป็นถั่วยักษ์ของอันนี้นะครับที่พี่จะแถมให้อีกอันนึงนะครับ มันก็ราคาเป็นหมื่นหมื่นอยู่ ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แต่ก็
ถ้าจบยุงนี่แบบนี้ยุงโคตรเยอะเลย
ให้พี่เดี๋ยวพี่จะพี่จะอยู่ในแบบนี้นะครับอ้าวนี่ไง กลับมาแล้วเรียบร้อยเอาไปเลยครับ
เอ้า skill อะไร เอ้า skill อะไร เอ้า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 
อะไรอะไร นี่คือของใครอะ อ่าอ่าอืมแล้วก็ แล้วก็เอืมเดี๋ยวพี่จะให้อันนี้น้องอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นหอยทากมาแล้วก็ให้หอยทากไปอีกอันหนึ่งนะ แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นของที่น้องเขาอยากได้นะก็คือเหมือนเป็นนี่แมงโก้ที่ติดอันนี้อะเอาไปเลยครับน้องพี่ให้ ตึงตึงนะครับโอเค อะไรเนี่ยโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับ น้องคนนี้ก็เขาก็ได้ของนะครับ ส่วนใครที่อยากจะมาได้ของแบบน้องคนนี้ครับ ก็มาติดตามช่องผมนะครับ แล้วก็ถ้าผมเจอถ้าคุณเจอผมในเกมอะไรหรืออะไรคุณก็มาบอกเขาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปติดตามนะ อะไรอย่างนี้ แล้วผมก็จะได้ของแบบคุณผู้หญิงคนนี้นะครับก็
ยิงโดนครับยิงโอ
สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนได้เพียงเท่านี้ครับ ก็โชคดีกูรักบ๊ายบายแค่มอไฮโชคดีครับอย่าลืมลาเฮ้ยผมขอสำหรับนี้ผมขอลาตัวไปก่อนครับบ๊ายบายโชคดีฮ่าฮ่า.